สวยสวยสวย ขอบคุณครับ สวัสดีรอบดึกนะฮะด่วนกลางดึกนะคุณผู้ชมทุกท่านนะ เมื่อกี้ก็
หยิบเอาค่ะ
นะได้ยินเสียงนะบีบ
สวัสดีคุณธิตพงศ์พี่ตุ้มครับคุณยูโรทำ
นะรถบีบแตรมานะครับก็นี่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาหารจ้า
มาแล้วนะครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวบกมา
พี่ยูโรมาพร้อมกับเมนูก๋วยเตี๋ยวบกนะฮะ
ฝาก นะ
อันนี้คือเลี้ยงทั้งหมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงเลยนะเนี่ย
<laughs>
ปุ๊
อ่ะกินได้เลยจ้า
ปุ๊ ไปเรียก
แอน
หมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงมากินได้ทุกคนเลยนะเนี่ย
มา
กินเลยจ้ากินเลยจ้า
เยอะขนาดนี้เนี่ย
เป็นเป็น
จ้า
เลิศ
โทรหาแม่แม่
เออ
กินเลยจ้า
ไปคลุกกันแล้วก็ใส่พริกป่นด้วยนะ
ก็บอกมันบอกมันเออมันบอกกระดาษมัน
แค่นั้นเองไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้ว
มามามา มาดาดาเร็วเร็ว
เอากินจ้ะ
มาแล้วบอก
โอ้ไม่หมดหรอกไม่หมด
พริกป่นมีไหมจ๊ะ
ญี่ปุ่นแอนไม่ใช่
หรอกมากิน
ลืมเอามา
กระตา
เลย
ไม่ใช่อะไรหรอก ค่อยจะกินแล้วค่อย
เมื่อกี้ช่องน้องเสือหมุนเลยขอตัวออกมาก่อน
อ๋อเหรอ
อ้าวช่องเสือหมุน
มาเสือมากินแล้ว
โหน่ากินจังเลยอ่ะ
แน่นอน
อันนี้เป็นสูตรจากที่ไหนอ่ะเคล็ดลับหรือว่าสูตรเด็ด
เตี๋ยวบกนะเอฟ ซี แอดแอนกินข้าวเสร็จแล้วนะคะจ้ะ
สูตรชาววัง
โอ้โห
โอ้ถ้ารู้ว่าพี่จะมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้หนูจะ
เห็นไหม
โอ้โหน่ากินจังอ่ะ
ให้เสือเนี่ยให้เสือกิน
หมูเด้งด้วยเหรอมีหมูเด้งมีลูกชิ้นดึง
ทำให้เสือนี่
มีอะไรเด้งด้วยนั่น
ดึง
นี่ไงทำให้เสือ
โอ
เอ๊ะทำไม้เสือมันย่นอย่างนั้นอ่ะเสือเป็นอะไรอ่ะ
มันสายเชือกมันดึง
อ๋อเหรอ
โอ้
เสือพร้อมพับ
อันนี้เป็นเส้นใหญ่นะ
ได้นะฮะ
เป็นไง
ใส่ขากล้อง
เส้นใหญ่
แล้วก็ใส่
อุ้ยผัดบวบใครก็ซื้อบวบเหมือนกันก็ว่าจะผัดบวบพรุ่งนี้
นั่งลง
ถ่ายคลิปอยู่ได้ใส่ขากล้อง
เสือไม่กินเผ็ดเหรอ
เออเอามานั่งมานั่งเร็วพี่น้องเร็วใครกินมานั่งเร็ว
เสือมา
โอ้ยยังไม่ตัก
ไปไปไป โอ้โหถ้าฝนมาก็ตัวใครตัวมันนะ
เพิ่มแฟลชเพิ่มแฟลช
ป้าดาไปไหนมา
จ้า
ตามหา
ไม่น่า ฝนไม่น่าตก
ดูสิ
หา
นะ
อาใส่ถ้วยเลยนี่
นี่เสือ
โอ้เขาอาบน้ำแล้วเนี่ย
นะ
นี่ของเสือนี่
ดูทางนี้ก็อาบน้ำ
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ของอันอันอันของหนูนะเอาอันนี้กินสเมะ
แล้ว หนูแอนกินได้ไหมเป็นอาหารอ๋อไม่ค่ะไม่ได้กิน
มีถ้วยแค่นี้เหรอ
จ้า
ค่ะไม่ได้กิน
ทางบ้าน
บ้านใครก็เอาถ้วยมาเองเด้อ
เออ อ่า
ค่อยถือมาแล้ว
อ้า
เออเอาบ้านใครเอาถ้วย
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
มาเองเด้อ
เอากระมังมาก่อนนะ
ไป
เออ
บ้านใครเอาถ้วยมาเองนะ
ไปละเด้อบาทนี้ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อ้าว ใส่ถุงไปเลยยัง
เอ้าไปไหน
อ๋อ
เมื่อแล้วของค่อยเอาเอาผักเยอะ
เอาบ่กินน้ำกันบ่
สิ
โอ้ยเขามี
ๆอ่าโอ้
มีคนรู้ใจรอ
โอ
เอา
อยู่
อ้าวจะไปหาแม่
้ โอ้ใช่ค่ะ
ของแอนค่ะ
คุณจินารัตน์สวัสดีคุณยูโร
อามาตะเกียบนะมาแล้วมาตะเกียบมาลูก
ที่ทำให้ไม่ได้หรอก
ทานร่วม
มามา
คือกลัว
กัน
กินมานี่มามามา
ทำไม่
อย่างนี้มีความสุขจ้า
ยังไม่ สูตรนี้ยังไม่มีใคร นี่วันนั้นทำโรงทานจำได้ไหม
จ้ะ นะคะ
ที่ไหนนะ
สองสองกะละมังหมด
โอ้โห
เหรอ
อ๋อตอนไอ้งานหลวงปู่ปี
งานองค์ปู่อ่ะ
งานองค์ปู่ปีนี้
ที่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวบก
ทำอีกไหมคะพี่
เขามาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเด็กกันนะ
ปีนี้ทำอีกไหม
อืม
ผมเอาไปให้พ่อผมหน่อยเขาบอก
อ่า
เออ
มันอร่อยมันคืออะไรครับพนะวะ
เออเขาไม่เคยกินอ่ะเนาะ
เผอิญล้อหล่อ
เหรอ
นาเดียถามว่าแม่ได้อะไรกิน ไม่รู้ว่าพี่ยูโรจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงเลยบอกว่ากินปลากระป๋องนั่นแหละลูก
อ่า อืม
กินปลากระป๋องเลย
ทำไมไม่รู้ล่ะ
ก็ไม่รับสายไง
แอบมองอยู่
แอบมองเหรอ
ว่า
ไม่ได้รับ
พี่
ทำ
สายก็
ยูโร
อยู่เออ
เลยไม่รู้กับเขาเลย
ทำอยู่ ยาชี
ค่ะ
บอกได้นะถ้าเข้ามาใช่ไหม เรา คิดก่อนพออย่าง
ลุกไปแล้วคุณผู้ชม ต้องรีบกลับบ้านนะนี่นะ
เค็มเหรอ
มัน
ร้อนมากเลย
อืม เอาแล้วมาเนี่ยเอาเอาเอา
เอ้าถั่วถั่วถั่วเอายัง
โทรโทรมาเจอแน่
เออยังไม่ใช่ถั่ว
เพิ่มแสง
โทรบอกลูกหลานเจ้ามากินนะแม่
ว่างๆทำดีกว่าไม่ทำอะไรเลยว่างต้มเลยจ้ะ
อาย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 
ไม่ชอบ อย่าไปใส่เลย
คุณ
เดี๋ยวเอาซอสตะกี้ก่อนมันเผ็ด
เสือเอาไหมเผ็ด
เอานิดหน่อย
ป้าดามาสิ
ค่ะ
เอาใส่เองเหอะ
พอแล้ว แค่นี้
เปรี้ยว เอาไหม
คุณ
สวัสดีสวัสดีด้วยนะคะสวัสดี
เอามีตะเกียบด้วยเหรอขอตะเกียบ
ชิม
จ้า
ทั้งนั้น
ก่อนนะถ้าไม่พอเอาน้ำเติมอีก
แอน
รอบนี้เป็นไงบ้าง
ขอตะเกียบ Thank you
ย่า ฟังไหม
ย่าอาชิ
ฮะ
เบอร์ เบอร์กระมอด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ดังแกว้งเลยค่ะตะเกีย
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีจ้า
อะไรนะอืมอะไรกินอะไร
ทานให้อร่อยนะพี่ยูโร
เอาได้อีกหน่อยไหม
หนูหนูกลับก่อนเด้อ
เอา
ใช่มันต้องเติมน้ำจิ้มกลับทำไมอ่ะ
แอนก็มานั่งกินผักก็ได
ก็มานั่งคืนน้ำลายสิ
้
เป็นครั้งแรกนะ
บอกลูกมันขึ้นมากิน
ที่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวบกเพราะว่า
บอกลูกมันขึ้นมากิน
อืม
ครั้งที่แล้วพี่เสือ
เอาใส่ด้วย
ค่อยกินครั้งที่สองแล้วเสือ
ไม่ได้กินเหรอคะ
ฮะ
ค่อยกินครั้งที่สองแล้ว
ก็ตอนที่พี่ยูโรทำตอนนั้นอะไม่ได้กินเลยมันหมดก่อน <laughs> นี่คือครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ค่อยได้กินตอนค่อยเอาน้ำ ที่ยูโรมาปีนั้นนะ
ไม่พอก็เติมน้ำอีกเลย
พกน้ำไปปลูกของ
เอาน้ำไปกรอกๆ
แอนเงียบเลยมันอร่อยไหมบอกหน่อยสิ ยังไม่ได้กิน
ไปกินทุกอย่าง
จะกินทุกอย่าง ต้องมีพริกทอดด้วยนะสตออย่าสตอนะ
อืม อือหือ
เอาความจริง
อือหืออื้อหือเป็นไงอือหือนะอร่อยไหม
อร่อยมาก มันอร่อยจริงๆนี่คือกินครั้งแรกเลยนะเนี่ยจะบอก
เอาน้ำออกมาลูก
อืม
ให้
จริงเหรอ
อืม
แล้วมันก็เจอแห้งนะ
ของใครอ่ะของมิวฟิว
มันเหมือนก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวห้อยแห้งอ่าบวกก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ใช่
บวกไอ
อืม
นี่ไงพี่เสือ
มัน
อะไรอย่างหนึ่งนะ
มันต้องมีหมูนะหมูชิ้นนะที่เป็น
อะไรนะ
มันเลยเอาอย่างนี้มาไม่มี
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ มันเหมือนสามเมนูรวมกันเลย
ป้าดา
ค่ะ
ทำไมไม่กินมา
เอาวันนั้นอ่ะมันเครื่องมัน
ยังค่ะยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้เลย
นี่ของไม่ดาอยู่นี่นี่กระมังนี่
อ่ะ
เสือไหม
โทรศัพท์มันสมองเสื่อม
โหระพากินเข้าไป
นี่
ไหน
เยอะ
ของไม่ดา
ลูกเอามาเอามาเอามา
เอาเหรอเอาใส่บ้าง เดี๋ยวยูโรจะกินด้วยไง
เอามาเอาให้
มากิน
เอาให้
ยัง
ก๋วยเตี๋ยว
แม่
ก็ยังไม่กินเหมือนกัน
ที่ท้ายทุ่ง
เอาเปิดเปิดน้ำมันนี่นะ
มันเป็น
นี่
แม่เฮามัน
จ้า
นั่งลง
เตรียมพร้อมเลยเห็นไหม พี่ชงพี่
ๆแซ่บ
ของคุณยูโร
อืม
อะไรอ่ะไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
อืม
ป้าที่บ้านกินข้าวผัดมะละกอใส่
มากินก่อน
เมื่อกี้เราเขาจะขึ้นไลฟ์ไง
เหรอ
ผัดมะละกอใส่ไข่
กำลังโทรหาป้าดา
อ๋อที่แกล้งแกล้งแกล้งกันนะนะ
อะไรลูก
พอดีเลยเนาะ
มิน
พอดีเลยเนี่ยเอาของมาพอดี
เดี๋ยวเสือกินโชว์หน่อย
กิน
ซื้อมา
จะถ่าย
ปลาไข่
ห่อหนึ่งพอดี
หน้าปก
กับแฟนไหม
เลยเนี่ย คิดว่าโอ้คงเขาคงนอนกันหมดแล้ว
เส้นน่ะเหรอ
เออพอดีกินเนี่ยจำ
โทรไปดูซิ
ชุมชนนี้นอนดึกกันวะ
นี้ละ
อืม
เดี๋ยวนะยังไม่ได้เลย ค้างไว้นั่นแหละ โอ้
แล้วมินจะกินตอนไหนอ่ะ
เสือเผ็ดเหรอ
ปากเป็นรอยไหนอยู่
อืม
ลืม
ได้ โอ้ยลูกชิ้นร่วง
<laughs>
ไม่ได้กินดอกคอยขึ้นไล่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันไปแล้วนี่มันเด้งออกเลยเสือเนี่ย
โอ้ยก็ถ่ายคลิปอยู่แล้วจะ
อย่าไปไล่มันดิ
ก็ตัว
ฮะ
มันไม่ให้ไล่ก็ไม่ต้องไปไล่
เองมีคลิปอยู่แล้วเออ มันมีคลิปอยู่แล้วมันกลัวอะไร
ไปตอนใดมอก็บอกว่าบ่เจ็บบ่เจ็บแต่ตอนนี้หมอดึงให้คนเจ็บ
น่ะมันเด้งออกไปสองรอบละ
เพราะอะไร
มันบอกว่ามัน
อ๋อตอนเย็นให้รอบให้ไลฟ์วันละครั้งไม่ได้ไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งไง
อืม
หมอเลยบอกว่าอ๋อ
โอ้กฎหมายเขาออกมาแล้วไง
เหรอ
ทีนี้มันไม่ค่อยเจ็บ
ตอนเย็นไลฟ์ได้ครั้งเดียว
อืม
บอกว่าเอ้า
อ๋อ
มามารอบนี้แล้วหน้าเปลี่ยน
แล้ว ตอนเช้าอะไรได้หลายครั้งบ่
อะไร
ไม่ต้องกรอบ
เติมคางมานิดนึงค่ะ
ทำไมเธอไม่บอกเปล่า
จริงเหรอ
อืม
นะหมอ
ดังมันโด่งขึ้นเนาะ
ตอนเช้าไลฟ์ได้ห้าสิบครั้งไปเลย
ตามมา
อ๋อแต่ตอนเย็นอะไรแค่ครั้งเดียวบ่
ใช่
มีความสุขที่หมอ
น้ำค่ะ
กินอะไรด้วย
เสือโกหกเลย
เพื่อนยังไม่ทันได้อันนี้นะ เอามาจากเทพเด้อ
หนวดเหรออะไร
หัวเราะค่อยเสือ
หลอกประดา
มีด้วยเหรอเขาให้ขึ้นได้ครั้งเดียว
อะไร
อะไร
ไม่ดูไม่ดู
โอ้แม่กุจีแม่กุจี เดี๋ยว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 
ไม่ชีกินข้าวอยู่
เอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยเอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยน้ำก๋วยเตี๋ยวหมด
นี่ไงจ๊ะ
มาเสิร์ฟกับผัก ผัดมากินก๋วยเตี๋ยวบก
หยิบเลยแม่หยิบเลยค่ะตามสบาย
ค่อยอุตส่าห์แบบกั้นขำได้แล้วป้าเทบ้านก็มาถามจริงเหรือเสือโอ้ย
แม่จ๋าหยิบเลยจ้ะ กับ
พี่สายทุ่ง
อาจารย์เจ็ดนาทีนะ
เอาขึ้นไลน์ไม่ได้แล้วไม่กินหมดเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เอาข้างเลยมากิน
อ้าวมันไม่ห่วงกินห่วงอะไร
อืม
พี่สายทุ่ง ค่อยขึ้นสามรอบแล้วมันเด้งเอาเบิร์ดยังวะ
เอา เดือบอกกันวันละรอบ
มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยได้ทันไหม
เออ
ฮะ
ไปทำอะไรกันมา
มีหน่วยงานไหนจะมาช่วยแม่ดาได้บ้าง
อะไร
เติมมาหรือเปล่า
แล้วว่าไงว่าไม่ยอมกิน
มีหน่วยงานไหนมาช่วยแม่ดาไหมนี่สามรอบแล้วแม่ดาขึ้นไลฟ์ยังไม่ได้เลยเนี่ย
รัฐบาลไปอยู่ไหนหมด
มันเด้งออกเลยนะไม่รู้มันเป็นอะไร
ตอนที่ตอนที่ไม่ดาสบายดีอะคุณไปอยู่ไหน
อืม
เออ มันค้างเลย เออ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
อืม
แกะอะไร
เดี๋ยวเถอะ
หัวข้อได้หรือยัง
ได้แล้วหัวข้อน่ะ
ตั้งชื่อว่าอะไร
เกมมันมีในของเอ้ยสามารถไปฟันได้ไหม
ดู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 มันถ่ายนะ
ว้า น่ากลัวจัง
ดูมันถ่ายหน้าปกให้สิอ้าวมันเด้งออกอีกแล้วนะเสือ
มันไม่ให้ทายแล้ว
ไม่ให้แล้ว
มันเต็มแล้วข้อมูลอ่ะ ในโทรศัพท์
อืม มันไม่ให้เลยนี่มันไม่ขึ้นไม่ได้เลย
ไม่ได้ตั้งหัวข้อแรงเกินไป
ต้องยิงมุก ต้องยิงมีอันคอมเมนต์
ไม่มากินก๋วยเตี๋ยว
รัฐบาลทำอะไรอยู่
นั่นแหละหัวข้อแรง
แม่ดา
เหรอ
อืม
ขึ้นไลน์ไม่ได้นะ
โอ้ยหนอ
เฮ้ยมันเข้าลิบหมดเลย
สงสัยจะไม่ได้กินเลย
ทำไมมันก็เติมอันนี้อีก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มันไม่นัว
สวัสดีค่
เติมน้ำ
อ่าลงให้
ะ
อีก
ค่อยด้วย
เลยขึ้นกันเลย
แต่ป้าป้าไทยบ้าน
เนาะ
คิดทองให้ได้ทองฮะ
ไม่ที่เราฟังนะเพลงอะไรนะที่เราเปิดนะ
แม่
ทำความดีอะไรเปล่าวะ
อ้าว
เพลงอะไร
อ๋อ
เพลงอะไร
อะไรนะนางฟ้า
ไปแล้ว เวลาไปนอน
นางฟ้า
ฟังนางฟ้ามีจริง
นางฟ้ามีจริง
พรุ่งนี้เนี่ยทำอะไรกินกันตอนเช้าอ่ะ
อืม นั่นเอาอีกแล้ว
ก็ก็เรายังคุยกันอยู่
คิดเรื่องให้เราอ้วนอีกแล้ว
เออก็ยังคุยกันอยู่ว่า
ไม่ใช่
นี่ไงป้าไทยบ้านบอกว่า
เมื่อ
นางฟ้านี่นี่ไง
เห็นตอนเช้าทำกินกันไงว่าจะมาอยู่เมื่อเช้าโอ๊ยไม่เอาร้อน
ป้าก็เลยบอกว่า
เออ
มาก็ได้
อืมมันเมื่อเช้ามันร้อนแต่เช้าเลย
ตอนเช้าเนี่ยว่าจะมาโอ๊ยไม่มาหรอกทำอยู่สวนเราดีกว่า
อืม พี่พักผ่อน
พี่
ว่าจะมากินข้าวด้วย
เต็มที่ไปเลย
เห็นพี่ยูโรทักมาในไลน์ในไลน์หนูอยู่มาทำอะไรกิน
เหรอเออเออใช่
หนูบอกตำน้ำพริก
ไปดีกว่า
ปีปีอันนั้นนะปีที่แล้ว
มาก
ปีปีที่เข้ามานะ
เออ
ปีสี่เอิ้นค่อย
นี่สิเราซื้อปลาตั้งโกมาแล้วเนาะ
เออไปมาตะโกมาแล้ว
ซื้อปลาตั้งโกเต้าหู้มาแล้ว
นางฟ้าพูดจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อแถวส่งเขาเหมือนที่เขาส่งเรานะ
อ๋อ
เห็นไหมที่เขามาส่งเราที่ประตูบ้านนั่นไง
เออ
มาต่อแถวมาต่อแถวเร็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 ว
ต่อแถว
ต่อแถวต่อแถวเรียงตามอายุเลยเรียงตามอายุเร็ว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 
นี่
แมงขนูนแมงขนูน
เก็บเสื้อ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 
อู้
อืม
ฟ้าเริ่มเริ่มเริ่ม
เพราะเราจะยืนกันตรงนู้นไม่งั้นกล้องจะจับไม่ได้ไง
แมงขนูนแมงขนูน
เดี๋ยวจะต่อแถวนะฮะ ส่งคุณยูโรเหมือนที่คุณยูโรเขาจะมายืนส่งเรา
แล้วเอากล้อง เอากล้องไปตรงไหน
ตรงนี้แหละถูกแล้วแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าบ้านย่าชินั่นแหละ
เอาไว้ตรงเสือเหรอ
อืม อ่าใช่เอามาที่ ไม่งั้นจะมองไม่เห็น นั่นแหละเร็วเร็วเร็วไปแถวแถวเข้าแถวเรียงตามลำดับอายุเรียงตามลำดับอายุ เนี่ยเราก็
ต้องโกรธก้อย
ผู้ชายก็โค้งผู้หญิงก็ถอนสายบัวเวลาเขาทำเหมือนตอนที่มาส่งเราเห็นไหม
แบบนี้แบบ ทำแบบนี้บอก
เออนั่นแหละห่างกันนิดนึงก็อย่าอย่าซ้อนกันมากเลยกล้องมองไม่เห็น
ใครมาใครมาส่งเรา ใครส่งเรา
เบียดลงมานิดนึงป้าเทบ้านเดินหน้าไปนิดนึงมันจะได้ เดินหน้าเดินหน้าไปถึงก็โอเคมันจะได้มองเห็นกันทุกคนโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูกล้องอีกทีนึง โอเคเห็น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 ทุกคนเห็นทุกคน
อย่าเพิ่งตกนะฝนนะอย่าเพิ่งตกนะ
เห็นทุกคนเห็นทุกคน
เขายังไม่ได้อาบน้ำนะ
อาบน้ำเดี๋ยวแล้วก็ไปนอน
เรามาเข้าแถวส่งพี่ยูโรนะฮะ
กลัวจะอาบน้ำแล้วก็จะลงไป
แต่ไม่เท่าพี่ยูโร
เวลาเราไปบ้านพี่ยูโรอ่ะเขามายืนส่งเราที่หน้าประตูนะ
ไม่ใช่แต่ถ้ายูโรเหรอเราเนี่ยเราก็ส่งเขา
แต่เราไม่ได้ถ่าย
ผู้น่ะค่อยก็ไปน้อยหน้าดูจ่อยๆ
เออ สนุกดีนะพวกเราเนี่ย เราก็ได้คอนเทนต์ไปเรื่อยๆสนุกสนาน
เหมือนเด็กเล่นนะเราเนี่ยดูไปดูมาก็เหมือนเด็กนะ
ย่อ ต้องย่อแบบให้สวยงามนะ เหมือนคุณอ่าอะไรนะ คุณหญิงป้าออนรักอะไรนะ สวยๆสวยๆ ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าเขาจับเข้าไปเป็นแม่ไอ้มืดได้ยังไง
<laughs> เวลาเราไปบ้านพี่ยูโรอ่ะเขาจะมายืนของเราที่ประตูแบบนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ
เหรอ
เราก็เลยต้อง
ไปแล้วนะ
ทำให้เหมือนที่เขาทำกับเรา อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับอาหารแซ่บๆนะฮะ อร่อยมากๆเลย
แซ่บอีหลี
ก๋วยเตี๋ยวโบกนี่คือเราว่าอยู่แล้ว
อืม